หัวข้อวันนี้คือแฟนขอเลิกเพราะอยากได้อิสระ เมื่อผู้ชายขอแยกกับเรา หรือผู้หญิงขอแยกกับเรา หรือกระทั่งขอเลิกเพื่อที่จะเป็นอิสระ เพื่อที่จะต้องไม่ต้องทะเลาะกันเหมือนแต่ก่อน อย่างแรกก่อนที่เราจะโค้ชใครผมบอกเพื่อนๆแล้วกัน คุณอย่าฟังความข้างเดียว คุณต้องฟังสองด้าน โจทย์มันไม่ได้ง่ายแค่ว่าอยู่ๆก็เลิกนะ แต่เวลาสิ่งที่มันเกิดขึ้น ถ้าคุณไม่เก็บความผิดหวังในครั้งนี้ไว้ เป็นบทเรียนสอนตัวเรา คุณยังไม่รู้ตัวว่าคุณทำผิดอะไร หลายคนไปเจอรักครั้งใหม่ กับคนใหม่ กับสถานการณ์ใหม่ แต่พวกคุณรู้อะไรไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณมักจะจบความสัมพันธ์แบบเดิมๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัว ข้อ 2 หากคุณชัวร์ว่าคุณให้อิสระกับเขาแล้วจริงๆ แล้วเขายังไม่โอเคกับตอนนี้ที่คุณให้อิสระเขา ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ คุณเลิกกับเขา ข้อ 2 เลิกกับเขาซะ เพราะว่า แม้ว่าคุณจะดีแล้วก็ตาม แต่เขายังรู้สึกไม่โอเคกับคุณ ทุกอย่างรู้มีเหตุผลที่เขาอาจจะไม่ได้บอกความจริงกับคุณ เขาอาจจะบอกไม่ได้ก็ได้ ว่าเขาไปเจออีหนูมาที่แบบแซ่บกว่าคุณนะฮะ หรือว่าไปเจออะไรที่มันเจ๋งกว่าเราในมุมมองเขาแล้วกันนะครับ มันก็เป็นไปได้แต่เขาไม่กล้าพูด เขาก็เลยอ้างว่าเขาต้องการอิสระ เขาไม่อยากเป็นคนที่ถูกขังในเวลานี้ก็เป็นได้นะครับ ดังนั้น ถ้าเขายืนยันแบบนั้น คุณจบความสัมพันธ์นะฮะ แต่ก่อนที่จะจบความสัมพันธ์หรือไม่ คุณควรจะสำรวจตัวเองก่อน อย่างที่ผมบอกตอนแรกควรสำรวจตัวเองก่อน และสำรวจคู่คุณก่อนว่า ปัญหาแท้จริงมันคืออะไร เท่าที่คุณจะทำได้ ข้อ3ที่อยากบอกคุณ เขากลับมาแล้วครับผม เขากลับมาแล้วโดยที่คุณก็ไม่รู้ปัญหาเก่าคืออะไร กลับมาคุณก็ดีใจ แฟนเก่ากลับมาแล้วเว้ย โอเค คนที่ฉันรอคอยมานานเนี่ยกลับมาแล้ว คบมาตั้ง5ปีหายไป1ปี โอเคกลับมาเถอะนะ แต่พอเขากลับมา แพทเทิร์นเดิมก็เริ่มกลับมาเช่นกัน เขามีความสุขกับการอยู่กับคุณสักพักหนึ่ง แต่เขา ก็รู้สึกว่าเขาเองก็อยากจะอยู่กับเพื่อนเขาเหมือนกัน ในที่สุดอยู่บนความสัมพันธ์ที่มีกับคุณแล้ว สักพักหนึ่งเขาก็เริ่มเบื่อ เริ่มเบื่อเสร็จเขาจะบอกกับคุณว่า เราจบกันดีกว่า ในที่สุดเขาก็ เลิกกับเรา กลับไปใช้ชีวิตโสดเหมือนเดิมอีก สักพักหนึ่งผู้ชายก็ไปอยู่กับเพื่อนๆมากๆ ก็เริ่มเบื่อ สุดท้ายก็กลับไปหารอบนี้รอบที่3เพื่อนๆฟังให้ผมฟังดีๆนะรอบที่3กลับไปเสร็จปุ๊บ คราวนี้ผู้ชายโตขึ้น เหมือนจะฉลาดขึ้น สิ่งที่เขาทำคืออะไรรู้ไหม เราคบกัน แบบยังไม่ต้อง ซีเรียสเรื่องสถานะความสัมพันธ์ เขาอาจจะไม่ได้บอกคุณตามตรง แต่เขาคบคุณโดยที่เขาไม่กลับมาจริงจังกับคุณ แต่เขาจะเว้นระยะห่างเพื่อไม่ให้คุณคิดมาก เหมือนเขาอยากจะ balance โดยการที่ว่า ไม่จริงจังกับคุณ และเขาจะได้มีโอกาสไปเที่ยวกับเพื่อนได้ หรือใช้ชีวิตอิสระเขาได้อย่างเต็มที่ อันนี้แหละครับเพื่อนๆครับ ไม่ใช่ว่าฉลาดขึ้นนะฮะ อันนี้คุณผู้หญิงครับ อันนี้คือเหตุการณ์ที่หนักกว่าเดิม คุณจะโดนอยู่ในความสัมพันธ์แบบไม่มีสถานะเลย ดังนั้น การแก้ปัญหาโดยวิธีอิสระแบบนี้ ไม่ใช่วิธีแก้ที่ถูกต้อง ถ้าใครสักคนหนึ่งจะกลับมาหาคุณ เขาต้องกลับมาด้วยความพร้อมที่คิดจะจริงจังกับเรา ดังนั้นวันนี้คำว่าอิสระ ถ้าใครสักคนจะบอกคุณเพื่อเลิก ก็แล้วแต่นะครับ ตามที่ผมบอก ถ้าคุณทำดีแล้วไม่ได้มีปัญหาจริงเลิกไปได้นะครับ แต่ถ้ามันมีปัญหาอย่าปล่อยไว้ เพราะปัญหาด้านความสัมพันธ์ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วพบกันคราวหน้ากับ Live to Love เดี๋ยวลาไปก่อนสวัสดีครับ ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งจ้า